สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆ 1 คัน มือเดียวป้ายแดงสภาพงามมากๆนะครับ กับ Nissan Sunny Neo รถบ้านแท้แน่นอนนะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ราคาสภาพจัดไปเลยครับ 79,000 บาทนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ ใครสนใจอยู่ใกล้ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถประหยัดเน้นใช้งานใช้ได้สบายใจเลยครับ ติดแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยนะครับ ติดแก๊ส LPG นะครับ ประหยัดครับ กิโลละบาทกว่าๆเท่านั้นนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สวยจัดครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดง เจ้าของเดิมข้าราชการนะครับ ใช้งานดูแลดีดูแลถึงนะครับ ภายในสวยสะอาด สภาพ งามๆแบบนี้นะครับ เบาะหนังสวยๆ นี่เลยครับ ตกแต่งลายไม้เอาไว้ใช้งานต่อนะครับ กับรถดีๆ สภาพงามๆนะครับ ใครสนใจในราคา 79,000 บาทนะครับ เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกใช้เดินทางใกล้ไกลไปได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับ รถคัดและเก็บงานมาเรียบร้อย รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในสวยสะอาดเน้นใช้งานรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับเลยครับ กับรถสวยๆ ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 1,600 ติดแก๊ส LPG รถสวยรถเดิมรถดีนำมาส่งให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน ชอบใช่ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับเผื่อจะมีท่านใดกำลังหารถใช้งานนะครับ เน้นใช้งานนะครับ ประหยัดทนทานดูแลง่ายอะไรมีได้ทั่วไปครับ ลองชมและเช็คพิจารณาดูนะครับ 79,000 บาทนะครับ กับรถสวยๆ สภาพงามๆ นิสสัน Sunny Neo 1.6 ออโต้น้ำมันบวก LPG นะครับ รถถูกต้องเอกสารครบทุกอย่างนะครับ ราคา 79,000 บาทนะครับ ใครสนใจเข้าใจอยากหารถไว้ใช้งานเน้นประหยัดนะครับ มาเลยครับ ติดแก๊ส LPG ใช้เดินทางใกล้ไกลไปได้แน่นอนนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบ Sunny ชอบ Neo ก็จะได้สภาพได้ราคานะครับ คันนี้ในราคาหลักหมื่นสภาพพร้อมใช้นะครับ เอกสารก็ครบ สีสันสวยงามนะครับ เคลือบแก้วมาให้เรียบร้อย ใครถูกใจเข้าใจรีบพิจารณานะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ กับรถสวยๆ สภาพงามๆแบบนี้นะครับนิสสัน Sunny Neo นะครับ สีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ภายในสวยสะอาด พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบนะครับ อยู่ใกล้มาเช็คมาชม อยู่บ้านไกลก็โทรเจรจาสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ราคาหลักหมื่น ราคาสภาพถือว่า เก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครเข้าใจสนใจอยากได้รถใช้งานนะครับ โทรเจรจาเข้าไปได้เลยครับ โทรได้รายได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ 79,000 บาทนะครับ รถบ้านแท้แน่นอน รถบ้านแท้แน่นอนครับ มือเดียวป้ายแดงครับผม